จากเรื่องราวของประเด็นร้อนเราไปต่อทีนี้ครับไปต่อที่ทางด้านการ เอ่อไปประเด็นร้อนอีกประเด็นหนึ่งครับ เป็นเรื่องที่ผมตั้งใจว่าจะพูดตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้พูดนะฮะไม่ได้พูดก็คือเรื่องราวของ จังหวัดที่อีสานบ้านเฮาตอนนี้เขาได้รับงบมานะครับจะมีการก่อสร้าง เป็นทางเรียกว่า สี่เลน และก็ได้รับงบมาเป็นการพัฒนาทางด้าน infrastructure นะครับของพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามนะครับ ถ้าที่ผมขับรถมานะครับในหลายพื้นที่ทั่วไทยนี้ครับต้องยอมรับว่าอีสานเรานะครับ เป็นภาคที่ มี การคมนาคมที่ดีมากครับ ดีมากเลย และก็ตอนนี้นี่ ยิ่งมายุคหลังๆมานี่โอ้โหครับเป็นทางสี่เลนฮะสี่เลนนะนี่ครับเกือบทุกจังหวัดเลยครับมีบางช่วงที่ขาดหายไปตอนนี้ก็เริ่มเติมเต็มแล้วอย่างแต่ก่อนนี้ครับเราก็จะมี ช่วงของ ทางด้าน จากอำนาจเจริญนะครับไป มุกดาหารนะครับจะมีบางช่วงที่เป็นทางสองเลนตอนนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับเป็นทางสี่เลนแล้วหรือว่าจากยโสไปร้อยเอ็ดนะครับก็เป็นทางสองเลนตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนนะฮะ ทางเป็น สร้างทางเป็นทางสี่เลนแล้ว เนี่ยถ้าที่ขับรถมานะครับมีหลายพื้นที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับอันนี้ต้องพูดตามตรงว่าต้องให้เครดิตแก่รัฐบาลทางด้านคสช.นะครับคสช.และก็รวมทั้งต่อเนื่องมาถึงรัฐบาล ชุดนี้ด้วยนะครับที่ให้ความสำคัญต่อการก่อสร้างเป็นอย่างมากครับ ล่าสุดนะครับทางด้าน รวมประชาชาติธุรกิจครับบอกว่ามหาสารคามทุ่ม สองพัน ล้านครับลุยสร้างถนนเลี่ยงเมืองแก้ปัญหาการจราจร เหมือนอุบลเรานี่ก็ได้ทางลอดต่างระดับไปนะครับ สองที่คือดงอู่พึ่งและก็วนารมนะครับซึ่งก็สองที่นี้ก็รามูลค่าพันกว่าล้านเลยนะครับในการก่อสร้าง ซึ่งคาดว่าเดือนเมษายนปีหกห้าน่าจะแล้วเสร็จครับ โดยทางด้าน Manager ออนไลน์ได้บอกว่ากรมทางหลวงที่แปดเดินหน้าสำรวจออกแบบถนนเลี่ยงเมืองนะครับทิศตะวันออกเชื่อมเมืองทิศตะวันตกของจังหวัดมหาสารคามนะครับแก้ปัญหาการจราจรในเขตชุมชนและก็กลุ่มจังหวัด ร้อยแก่นสารสินครับ อันนี้เป็นชื่อของกลุ่มจังหวัดเขาเป็นกลุ่มคลัสเตอร์เขาจะเอาชื่อของจังหวัดนี้มารวมเข้าเพื่อให้จำง่ายนะครับอย่างเช่นคำว่าร้อยแก่นสารสินก็คือ มีจังหวัดร้อยเอ็ดขอนแก่นนะครับสารคามและก็กาฬสินธุ์ครับก็เลยกลายเป็นร้อยแก่นสารสินนะฮะ กำหนดมีการสำรวจและก็ออกแบบให้แล้วเสร็จปีหกห้าหอการค้าจังหวัดประเมินงบก่อสร้างกว่า สองพัน ล้านบาทครับ คาดว่าจะเกิดทำเลการค้าตลอดสองฝั่งในอนาคตครับ โดยทางด้านผู้สื่อข่าวเองก็ไปสอบถามนายชัยธวัฒน์พรหมวิชัยครับผู้ในการสำนักงานทางหลวงที่แปดมหาสารคาม ท่านผอ.ชัยธวัฒน์เองก็บอกว่ากรมทางหลวงได้มีการจัดทำแผนพัฒนาทางหลวงจังหวัดมหาสารคามโดยกำหนดตามทิศทางของการพัฒนาระบบคมนาคมและก็การขนส่งของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติครับซึ่งดำเนินการจะครอบคลุมถึงโครงการใหม่ที่เป็นงบลงทุนก่อสร้างและก็บูรณะทางหลวงทั่วทั้งประเทศไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างเพิ่มมาตรฐานทางหลวงให้เป็นทางสี่เลนทางสี่เลนจราจรสีเลนะนะครับหรือว่ามากกว่านั้นครับงานก่อสร้างทางแยกต่างระดับและก็สะพานลอยนะครับก็อย่างเช่นอุบลเราก็มีทางท่อทางลอดต่างระดับนะครับผม สำหรับจังหวัดมหาสารคาม มีทางหลวงหมายเลขสองเก้าหนึ่งครับเป็นถนนเลี่ยงเมืองด้านทิศตะวันตกของอำเภอเมืองมหาสารคามเป็นถนนสำคัญ ในลักษณะเป็นวงแหวนครึ่งวงและก็เพื่อให้โครงข่ายดังกล่าวนี้มีความสมบูรณ์และก็เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการแก้ปัญหาการจราจรในเขตชุมชนนะครับจึงจำเป็นต้องดำเนินการออกแบบวงแหวนเลี่ยงเมืองด้านตะวันออกด้วย เพื่อจะช่วยระบายการจราจรไปสู่พื้นที่จังหวัดใกล้เคียงในเขต ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้ครับเหมือนอุบลเรานะครับ ก็มีความคิดจะทำวงแหวนรอบที่สองนะฮะ รอบสองต่อไป แต่ไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่นะแต่ว่าตอนนี้มีการคำนวณพื้นที่มีการเรียกว่าออกแบบสำรวจแล้วนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มจังหวัดร้อยแก่นสารสินครับได้แก่จังหวัดร้อยเอ็ดขอนแก่นมหาสารคามและก็กาฬสินธุ์ซึ่งจะช่วยให้การคมนาคมขนส่งมีความสะดวกรวดเร็วและก็ปลอดภัยเพิ่มยิ่งขึ้นครับดังนั้นทางด้านกรมทางหลวงจึงมีแผนจะจัดตั้งโครงการสำรวจและก็แบบออกแบบถนนเลี่ยงเมืองด้านตะวันออกขึ้นครับโดยจะมีการสำรวจและก็วิเคราะห์ทางวิศวกรรมอย่างละเอียดมีการรับฟังความคิดเห็นเพื่อการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ครับเพื่อนำข้อคิดมาประกอบการพิจารณาออกแบบต่อไป สำหรับขั้นตอนของโครงการสำรวจและออกแบบจะใช้เวลาศึกษาอยู่ประมาณหนึ่งปีนะครับคาดว่าจะสำรวจแล้วเสร็จนี้ประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ หลังจากนั้นผู้สื่อข่าวของรวมประชาชาติก็ไปสอบถามนายณรงค์เหล่าสุวรรณนะครับประธานหอการค้าจังหวัดมหาสารคาม ทางด้านท่านประธานหอนรงค์นะครับก็บอกว่าในการประชุมกรอ.กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่สองทับสองห้าหกสามนะครับที่ประชุมมีมติเห็นชอบสำหรับโครงการก่อสร้างถนนบายพาสเส้นทางนี้ครับโดยจะเริ่มต้นที่แยกบ้านหม้อครับถนนนครสวรรค์ไปทางจังหวัดร้อยเอ็ดและก็ตัดอ้อมไปเชื่อมถนนบริเวณสี่แยกถนนดินดำนะครับ ถีวานนท์อาทีนานนท์ครับไม่ใช่ศรีนานวลนะถีนานนท์นะครับหรือว่าอาจจะไปเชื่อมกับกิโลเมตรที่แปดทางไปจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งจะกลายเป็นถนนวงแหวนโดยสมบูรณ์ครับ อย่างไรก็ตามต้องรอผลของการสำรวจออกแบบก่อนคาดว่าถนนสายนี้ครับจะช่วยลดการคมนาคมที่แออัดและก็ลดอุบัติเหตุลงได้ครับเนื่องจากว่าถนนถีนานนท์มักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งครับที่สายันพี่เป้าอกหักครับอันนี้คือบ่อยครั้งที่เกิดอุบัติเหตุเพราะว่าเป็นเส้นทางที่นักศึกษาและก็บุคลากรทางการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามเดินทางเข้าตัวเมืองในช่วงของการจราจรคับคั่งครับ เพราะฉะนั้นการเชื่อมถนนดังกล่าวนะครับจะช่วยลดการจราจรที่แออัดได้และก็เป็นประโยชน์ต่อการคมนาคมในกลุ่มจังหวัดใกล้เคียงด้วยก็คือกลุ่มร้อยแก่นสารสินที่ว่านี้ครับรวมทั้งการค้าการลงทุนและก็การขนส่งสินค้าไม่จำเป็นต้องผ่านเข้าตัวเมืองอีกต่อไปครับเหมือนกับที่ร้อยเอ็ดนะครับเราก็สามารถที่จะอ้อมได้อุบลเราก็อ้อมได้อำนาจเจริญก็อ้อมได้นะครับหรือ หรือว่าเป็นทางด้านยโสก็อ้อมได้อย่างนี้เป็นต้นครับ โดยทางด้านท่านประธานหอการค้ามหาสารคามบอกว่าโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ดีกืดกืดกืดเหมือนกันครับ เมื่อมีงบประมาณลงก็สามารถเดินหน้าก่อสร้างได้ทันทีประเมินว่าน่าจะใช้งบอยู่ที่ประมาณนะครับกว่า สองพัน ล้านบาทครับเนื่องจากว่าต้องใช้เป็นค่าเวนคืนที่ดินและก็ราคาที่ดินที่ติดถนน ก็แน่นอนนะครับไร่หนึ่งก็กว่าไร่ละกว่าสิบล้านบาทครับการเวนคืนก็ต้องใช้งบมากครับ นี่คือราคาที่ดินเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคุณนพร และถ้าเผื่อมีการประเมินที่ดินใหม่ครับก็จะสูงขึ้นไปอีกครับยิ่งก่อสร้างช้าราคายิ่งแพงขึ้นไปเรื่อยครับนะครับ แต่ว่าผลดีที่ตามมาก็คือว่าที่ดินสองฝั่งครับเมื่อตัดผ่านแล้วราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกทีนี้ครับจากเดิมเป็นเพียงแค่ที่ดินตาบอดก็จะเกิดการพัฒนาเกิดการค้าตลอดสองฝากฝั่งถนนครับคาดว่านักลงทุนน่าจะสนใจเพราะว่าราคายังไม่สูงเท่ากับสายบายพาสช่วงตะวันตกผังเมืองพื้นที่สีเขียวขยับขยายได้ยากครับพื้นที่สีเขียวนี่คือห้ามก่อสร้างเป็นเขตเกษตรกรรมนะครับขยายได้ยากแต่ก็มั่นใจว่าอนาคตถนนบายพาสเส้นตะวันออกจะเกิดผลดีต่อเศรษฐกิจท้องถิ่นแน่นอนชัวร์วิลลี่ชัวร์เหมือนกันครับ ทางด้านผู้สื่อข่าวเองก็ รายงานเพิ่มเติมบอกว่าโครงการดังกล่าวนี้มีนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริครับผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในการประชุมปฐมนิเทศโครงการและก็มีผู้แทนกรมทางหลวงหน่วยงานเจ้าของโครงการหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจผู้แทนจากสถานศึกษาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำระดับตำบลและก็ระดับหมู่บ้านผู้ประกอบการอุตสาหกรรมรวมถึงพี่น้องป้องปายในพื้นที่เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกันครับและก็ในที่ประชุมได้มีการเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายได้มีส่วนร่วมทางภาครัฐภาคเอกชนและก็ภาคประชาชนรวมต่างฝ่ายก็ต่างร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้แสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวางครับและก็รับฟังข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการพัฒนาโครงการแล้วรวมถึงรูปแบบของการเลือกโครงการที่จะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานโครงการต่อไปครับนี่เป็นการรายงานโดยทางด้านรวมประชาชาติธุรกิจนะครับเป็นการก่อสร้างนะฮะ สายเลี่ยงเมือง นะฮะให้ครบวงจรครับ ก็เหมือนกับเหมือนกับหลายจังหวัดเหมือนเช่นที่อุบลเรานะครับก็มีการก่อสร้างตอนนี้ก็มีการบอกว่าจะทำวงแหวนรอบสองด้วยซ้ำไปครับ ทีนี้ถ้าเผื่อใครนะครับต้องการที่จะมีบ้านอ่าตอนนี้ก็หลายคนก็รับราชการนะครับก็จะเกษียณกันอยู่ไม่ช้าไม่นานนี้ครับ หลังจากที่เกษียณแล้วก็อยากกลับมาอยู่ที่อุบลราชธานีเรานะครับแต่ว่าถ้าเผื่ออยู่บ้านหลังใหญ่ก็ดูแลยากเพราะว่าอยู่กันเพียงแค่สองตายายนะครับ ก็อยากอยู่อมอแมะพูดง่ายๆนะครับอ้าวเลือกไปที่นี่ฮะเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองครับ โดยฐานะโครงการสองนี้ก็ต่อเนื่องจากโครงการหนึ่งนะครับโครงการหนึ่งอยู่หน้าวัดบ้านตำแยซอยยางกูลสี่สิบ สี่สิบสอง ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีคนจับจองไปแล้วกว่านะครับมีคนจับจองไปแล้วกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณเกตเองก็เลยขยายโครงการครับ เป็นโครงการสองเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องรับประทานอาหารด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้ามีที่จอดรถได้ถึงสองคันด้วยกันนะครับ โครงการสองนี้อยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับ ทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำพร้าวทางไปจังหวัดอำนาจเจริญ และก็เป็น บ้านเรียกว่าคุณภาพโดยคนรักบ้านอย่างแท้จริงครับวงกบประตูนี้ใช้ไม้แขวนนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวแต่ว่ามีการตอกเสาเข็มทุกหลังครับและก็รวมไปถึงมีระบบของการกำจัดปลวกแบบท่อใต้อาคารรับประกันสามปีระบบสายฟ้าร้อยท่อทั้งหลังพื้นบ้านใช้แกรนิโต้ติดตั้งถังบำบัดใช้เหล็ก สุขภัณฑ์คอตโต้ตราช้างครับท่านสบายใจได้นะครับ และก็ในโครงการมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับสวนสุขภาพซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรีแปดรายการนะครับมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูดอากาศชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพครับ สบายใจได้โทรหาคุณสุนันท์ครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก เก้า นะครับเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองซอยรุ่งโรจน์นะฮะทางเข้าตรงข้ามกับวัดน้ำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับก็ไปทางด้านอิซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power แรงจัดและก็ประหยัดน้ำมันครับมีทั้งเกียร์ธรรมดาหกสปีดและก็เกียร์ออโต้หกสปีดทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสี่ประตูกระบะยกสูงและก็ออฟโรดอย่างเช่น V-Cross ครับ แล้วล่าสุดนี้เขาเติมเต็มนะครับเอา All New Mu X ตัวใหม่มาลงด้วยครับซึ่งเป็นรถที่ออกแบบโดยคนไทยเราเป็นรถ เอ็ม พี วี นะครับออกแบบโดยคนไทยเราและก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เช่นเดียวกัน ทั้งภายนอกภายในนะครับทั้งเครื่องยนต์ด้วย ตัว สามจุดศูนย์ นี่ก็ให้แรงม้าหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าตัว หนึ่งจุดเก้า ให้แรงม้าหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าครับ ออกแบบอย่างสวยงามครับ ดูภายนอกนี่ดูสง่างามครับภายในนะครับฮารุฮาราครับมีทั้งหมดหกเฉดสีคุณสามารถที่จะเลือกได้ครับ เกาะนี่คูณแม็กเลยนะครับ จอดกลางแจ้งพอเข้าไปนั่งนี่ครับแทนที่จะร้อนนี่เย็นสบายครับแล้วก็มีกล้องระบบ เอ ดี เอ เอส จับภาพด้านหน้าได้อย่างมั่นใจครับ ผมเองไปทดสอบมาแล้วยอมรับว่าพึงพอใจมากครับนะฮะขับนุ่มนวลถึงแม้ว่าจะเป็นรถ เอ็ม พี วี นะครับ แต่ว่าขับได้เหมือนประหนึ่งว่าเป็นรถ เอส ยู วี ชั้นดีเลยครับ ตรงไปเลยนะครับ เข้าไปทดสอบได้ทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับ กับเรื่องราวของ All New Mu X ตัวใหม่ครับ ตัวท็อปนะครับ ออปชั่นเยอะแต่ว่าราคาไม่แพงครับ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ในขณะที่คู่แข่งตัวท็อปเหมือนกันนะครับ ขายล้านแปดแสนล้านเก้าแสนแต่ว่า All New Mu X เพียงแค่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไปซื้อทดสอบเลือกขับเลือกทดสอบได้ทั้ง สี่ สาขาครับ